มีข่าวดีมาแจ้งอสมค่ะ ของสมาคมฌกส.อสม ท่านที่จะถูกคัดชื่อออกไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ มีช่องทางให้เป็นสมาชิกต่อได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสมค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มีข่าวดีมาแจ้งอสมที่จะถูกคัดชื่อออก ที่บอกว่าจะถูกคัดชื่อออกในวันที่ 2 มีนาคม 2564 ตอนนี้ยังไม่คัดออกนะคะป้าปอได้ข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่ของสมาคมฌกส.อสม ผู้ที่เชื่อถือได้เลยนะคะ ท่านแจ้งบอกว่าสมาชิก 4,829 คนที่มีรายชื่อว่าค้างไม่สามารถหักเงินจากบัญชีได้เป็นเวลา 3 เดือนค่ะ ก็คือตั้งแต่เดือนธันวามกรากุมภาไม่สามารถหักได้ติดต่อกัน 3 เดือน จริงๆ แล้วจะต้องถูกคัดชื่อออกในวันที่ 2 มีนาคมค่ะป้าปอก็เลยสอบถามเข้าไปว่า เอ๊ะจริงๆ แล้วมันมีวิธีอุทธรณ์ไหมจะทำยังไงถึงจะไม่โดนคัดชื่อออกค่ะ ทางสมาคมตอบมาว่า ตอนนี้ยังไม่คัดใครออกสักคนค่ะ รอได้ถึงวันที่ 15 มีนาคม 2564 ค่ะทำไมถึงรอได้ถึงวันนั้น ทางสมาคมแจ้งว่า ขอให้มีเงินพอหักของ 3 เดือนนั้นนะคะ ก็คือ 703 บาท 50 สตางค์ค่ะ ถ้าสามารถหักได้ในวันที่ 15 มีนาคม ซึ่งเงินค่าป่วยการของอสมจะออกในวันนั้นค่ะ หักได้ 703 บาท 50 สตางค์ รวมกับยอดของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ที่จะต้องถูกหักคนละ 162 บาท 50 สตางค์ รวมเป็นเงิน 866 บาทค่ะ ถ้าสามารถหักได้ในวันที่ 15 มีนาคม ท่านก็ไม่ต้องออกจากการเป็นสมาชิกแล้วนะคะ ง่ายๆก็คือเงินค่าป่วยการ 1,000 บาทไม่ต้องไปถอนเลยค่ะ เดือนนี้งดใช้ค่ะ ถ้าหากว่าเรามีเงินให้หักแบบนี้ ก็ไม่โดนคัดชื่อออกเลยนะคะ ถือว่าหักได้ยังเป็นสมาชิกได้ต่อไปค่ะสำหรับสมาชิกที่กังวลอยู่ส่งเงินไม่ทัน ก็ยังเป็นสมาชิกต่อได้นะคะ เพียงแต่ว่าอย่าไปเอาเงินออกมานะคะ ให้สมาคมหักได้ ท่านก็ยังจะเป็นสมาชิกได้ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข่าวดีๆ มาแจ้งสมาชิกฌกส.อสมเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับอสมท่านไหนที่ยังไม่สมัครก็เชิญชวนให้มาสมัครนะคะสำหรับอสมท่านไหนที่มีปัญหาว่าส่งไม่ทันก็ทำตามที่ป้าปอบอกได้เลยนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ขอให้เป็นสมาชิกกันต่อไปนะคะ ดูแลกันช่วยเหลือกันค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ จะได้มาแจ้งเตือนกันค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ